ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนเทคนิคการดึงหัวนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะก็เป็น one shot นะครับเนาะหรือว่าดึงนัดเดียวตายเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของปืนลูกซองปืน Desert เอ ซี แปดสิบนะครับเนาะ เอส เค เอส เอส วี ดี นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเรียกง่ายๆนะครับเนาะก็คือปืนนัดเดียวทุกกระบอกนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสอนดึงแล้วกันนะครับเนาะเรียกง่ายๆก็คือพี่จะมาสอนดึง one shot นะครับเนาะก็ดึงนัดเดียวเท่ากับตายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆใครที่แบบว่าเป็นสายไฮไลท์อยากทำไฮไลท์อยากให้เพื่อนนะครับเนาะตกใจที่เราดึงหัวได้นะครับเนาะก็คือไม่ว่าจะเป็นการเล่น สี่ วี สี่ หรือว่าโหมด rank นะครับเนาะถ้าเราดึงหัวเป็นแบบว่าเพื่อนตายหมดแล้วนะครับเนาะแล้วเราอยู่คนเดียวแล้วดึงหัวเป็นนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าจะเท่มากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสายฟรีไม่มี skin ปืนแรงๆไม่มี skin ปืนที่แบบว่าสามารถอัปเกรดได้นะครับเนาะก็คือถ้าดึงหัวเป็นนะครับเนาะจะได้เปรียบมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skin ปืนแรงๆ skin ปืนที่โหดๆนะครับเนาะก็ไม่สามารถสู้ได้นะครับเนาะก็จับประมาณได้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเราดึงหัวเป็นนะครับเนาะเกม Free Fire ก็ไม่มีผลประโยชน์นะครับเนาะสำหรับ skin ปืนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเกม Free Fire นะครับวงน้องถ้าเราเข้าใจนะครับเนาะก็คือง่ายนิดเดียวนะครับเนาะสำหรับเกม Free Fire นะครับ skin ปืนก็ไม่สำคัญนะครับเนาะถ้าเราดึงหัวเป็นนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าพี่แนะนำมาตลอดนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนไม่มี skin ปืนนะครับเนาะหรือว่าถ้าเป็นสายฟรีนะครับเนาะแนะนำให้ดึงหัวดีกว่านะครับเพราะว่าการดึงหัวนะครับเนาะจะได้เปรียบสายเติมมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ก่อนที่จะไปดึงหัวนะครับหรือว่าสอนเทคนิคนะครับเนาะก็คือฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเนาะมาเรามาเข้ากันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือขั้นตอนแรกนะครับเนาะก็ให้เรามาตั้งปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะดึงหัว one shot นะครับเนาะก็คือให้เราเข้ามาตั้งปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับเนาะก็ให้เราตั้งประมาณนี้นะครับวงน้องก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดนะครับเนาะปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับวงน้องเพราะว่าเราจะดึงหัวนะครับเนาะต้องใช้ปุ่มให้เป็นด้วยนะครับแล้วก็วิธีการตั้งปุ่มนะครับวงน้องก็ให้เราเอานะครับเนาะมาอยู่ด้านล่างนะครับวงน้องก็คือเอามาอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เวลาตั้งปุ่มนะครับเนาะก็คือความสว่างนะครับเนาะให้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบนะครับเนาะแล้วก็อันที่สองนะครับเนาะก็เป็นใช้ของปืนนะครับเนาะให้อยู่ประมาณ สี่สิบแปดนะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับวงน้องเราก็สามารถไปดึงหัวได้แล้วนะครับเนาะก็ตั้งตามพี่ได้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของใครที่แบบว่าเล่นสามนิ้วนะครับเนาะก็อยู่ด้านบนนะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นการสลับปืนนะครับเนาะก็จะได้เปรียบมากๆนะครับเนาะถ้าเล่นจุดนี้เป็นนะครับวงน้องก็สามนิ้วนะครับเนาะก็ไม่ได้ยากนะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็การตั้งปุ่มก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามได้นะครับเนาะแล้วก็อันที่สองนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเวลาตั้งเป้านะครับเนาะหลายๆคนอยากดึงหัวเป็นนะครับเนาะก็คือถ้าเราอยากดึงหัวเป็นนะครับเนาะก็ต้องตั้งเป้าให้เป็นก่อนนะครับวงน้องก็จับเป้ามานี่เลยนะครับเนาะตั้งเป้าก็มีหนึ่งมีสองมีสามนะครับเนาะแล้วก็มีสี่จุดนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า ขออธิบายนิดนึงนะครับเนาะก็คือถ้าเราอยากดึงหัวนะครับเนาะเราอย่าไปตั้งตรงตัวนะครับเนาะก็คือแบบว่าอย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นปืนนัดเดียวทุกสกินปืนนะครับเนาะหรือว่าทุกปืนที่สามารถดึงนัดเดียวได้นะครับเนาะให้ตั้งเป้าประมาณสี่จุดนี้นะครับวงน้องก็มีด้านซ้ายบนด้านขวาบนนะครับเนาะแล้วก็ขวาล่างซ้ายล่างนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเนาะถ้าตีง่ายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเราตั้งได้แบบนี้แล้วนะครับเนาะวิธีการดึงก็มีด้วยนะครับวงน้องก็คือนี่นะครับเนาะสำหรับวิธีการดึงอันนี้ก็คือถูกต้องนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับวงน้องเป็นวิธีที่ผิดนะครับเนาะและหลายคนฝึกดึงหัวนะครับก็คือจะมาตั้งเป้าตรงตัวแบบนี้นะครับเนาะพี่เห็นหลายคนมากๆนะครับเนาะที่แบบว่ามาตั้งเป้าตรงตัวแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้นะครับเนาะก็คือไม่ขึ้นแน่นอนนะครับเนาะถ้าเราดึงขึ้นแบบนี้นะครับเนาะเราก็วิธีที่ถูกต้องนะครับเนาะก็คือสำหรับวิธีที่ถูกต้องนะครับก็คือให้เราตั้งเป้านะครับเนาะประมาณนี้นะครับก็อีกสี่จุดอย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็คือแบบว่าถ้าตั้งเป้าแบบนี้นะครับเนาะยังไงนะครับก็ขึ้นหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็การดึงก็ง่ายนิดเดียวแบบนี้เลยนะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็การดึงนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าการดึงก็สามารถดึงได้แบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกศรสีแดงนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่สโลให้ดูนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะสำหรับการดึง one shot นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ได้ยากเลยนะครับเนาะแล้วก็ปุ่มสลับปืนอยู่ด้านบนนะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นสามนิ้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเวลาลงสนามจริงก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าไม่ต้องตั้งตรงตัวนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นเทคนิคการดึงนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากดึงหัวนะครับเนาะให้แบบเซียนๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเราดึงแล้วก็ตั้ง ice wall นะครับเนาะก็คือสามารถทำไฮไลท์ลง YouTube ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นระยะจูบหรือว่าระยะไกลนะครับเนาะก็สามารถใช้ได้นะครับวงน้องก็เทคนิคเดียวกันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเป็นเทคนิคเดียวกันแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดึงคมๆแบบนี้นะครับเนาะพี่ก็จัดให้เลยแล้วกันนะครับเนาะวันนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถตั้งค่าตามได้นะครับเนาะแล้วก็วิธีดึงพี่ก็สอนไปแล้วนะครับเนาะก็สามารถดึงได้ตามนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็หลายคนคงถามนะครับเนาะว่าตั้งค่าแบบไหนอะไรยังไงนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าการดึงหัวนะครับเนาะก็มีการตั้งค่าด้วยนะครับเนาะก็คือสำหรับการตั้งค่านะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็แบบว่าอันแรกนะครับเนาะก็ใส่ไปเลยหนึ่งร้อยนะครับวงน้องใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในตั้งค่าก็คืออันแรกใส่ไปเลยหนึ่งร้อยนะครับเนาะอันที่สองใส่ไปเลยเจ็ดสิบสามนะครับเนาะแล้วก็อันที่สามนะครับเนาะใส่ไปเลยแปดสิบเอ็ดนะครับอันที่สี่นะครับวงน้องก็ใส่ไปเลยหนึ่งร้อยนะครับเนาะแล้วก็อันที่ห้านะครับเนาะก็ใส่ไปเลยเจ็ดสิบสามนะครับเนาะแล้วก็อันที่หกนะครับวงน้องก็ใส่ไปเลยหนึ่งร้อยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องอันนี้ก็เป็นตั้งค่านะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าแล้วก็ท้ายคลิปนะครับวงน้องพี่จะมีการนะครับเนาะแบบว่าดึงหัวให้ดูนะครับเนาะว่าตั้งค่าตัวนี้ดึงหัวคมมากนะครับเนาะเป็นแบบว่า one shot เลยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะพี่ไปทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเราก็ไปดึงหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือเข้าหัวง่ายเข้าหัวทุกดอกนะครับเนาะแล้วก็เทคนิคการดึงก็ สามารถดึงได้ตามที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก็ดึงได้ง่ายๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถดึงได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นสายที่ดึงมาใหม่นะครับเนาะหรือว่าสายที่ดึงอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถดึงได้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดึงหัวคมๆนะครับเนาะดูคลิปนี้จบสามารถไปดึงได้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าดูคลิปนี้จบนะครับเนาะได้ดึงหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดึงหัวนะครับเนาะหรือว่าอยากเริ่มดึงหัวจะฝึกยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเข้ามากดติดตามได้เลยนะครับเนาะพี่จะมีการแจกของฟรีนะครับเนาะสอนดึงหัวแล้วก็รายงานกิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดึงหัวเป็นก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะช่วงนี้ก็คนดูน้อยนะครับวงน้องก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของของฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้อะไรฟรีๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเนาะพี่ก็จะทำการแจกให้นะครับเนาะถ้าไหนพี่แจกให้ได้นะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปตอนเย็นนะครับพี่มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่น Free Fire นะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นนะครับเนาะ Free Fire เวียดนามนะครับหรือว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของเซิร์ฟ beta นะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับว่าพี่มีเทคนิคลับนะครับเนาะที่แบบว่าจะสอนเข้าไปด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีการรีวิวด้วยนะครับเนาะว่าเข้ายังไงอะไรประมาณไหนนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย
Yo, look at the way that I'm moving, I cannot make no stops now. Tryna get to the top of the mountain, no, I can't get dropped now. Too many turn flake on me, gotta watch for who I trust now. All eyes on me, gotta watch for the can, got me feeling like pop now. Oh wow, how do you feel? I feel amazing, I feel ecstatic. I'm going in for the kill, I said, what's something, I'm making it happen. I don't need nobody in my circle, I don't need no attachments. No, I don't need no attachments, yeah.
Phone up mic, tell him make more things in the ball, yeah, you know what's happening. The way we've been moving, it's hard not to blow up, it's courtesy, let y'all tap in. I could go break the game with one take, send it out, then I'm pout unhappy. So sad, what I did in one year, what you did in ten years, rapping. Broke point blank, need a hollow scope, hollow tips burning red hot. They go this again, put your fuckers in the headlock, best not step out. I'ma take you back with the bat, that's a headshot. I ain't need fake bitches in my circle. No drama shit, we ain't dealing with verbal. Me ain't calling, about to call in the thermal. See, got the campus that's geeking like Urkel, no, no. I made my way, ain't no layups. If you want pay, you gotta stay up. Where I'm at's got me ecstatic, but goddamn this shit attracting all the fakes just like a magnet. I
Double kill.
Love or miracles. Never wanna put my heart on the line. But swimming in your world is something spiritual. I'm born again every time you spend the night. Cause you takes me to paradise. Takes me to paradise, and it shows. Yeah, yeah, yeah. 'Cause you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. Yeah, you make me.